เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมBuzzBlyTv นะครับกับเกม Ragnarok Rebirth กันทุกคน โอเค วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการใช้ Enchant หรือว่า Op Mail แล้วก็การตีบวก Enchant นะครับ ก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือง่ายๆเลย มันจะมี Enchant ที่ตีแบบว่าเป็นเลเวลที่ได้ค่าของอุปกรณ์กับ Enchant ที่เป็น Op Mail นะ ความจริงมันก็เรียก Enchant นั่นแหละอันเนี้ย แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็น Enhance ไง ส่วนไอ้ Enchant ที่เป็น Op Mail เนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาชื่อ Enchant ครับ เดี๋ยวผมจะเรียกว่า Enchant ตีบวกกับ Enchant Op Mail แล้วกันครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการที่เราทำ Enchant เนี่ย คิดว่าเมืองไหนสมควรที่จะทำได้ดีที่สุด แต่อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆต้องมี skill ส่งสัตว์ แล้วก็ skill ก่อสร้างเป็นเลเวลสามนะครับ ถึงจะมาอัพเมืองมอลล็อกกับเมืองอาบาต้าได้ ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งจะอัพได้แค่พอนทาร่านะครับ ก็มาดูค่าต่างๆกันว่าอันไหนสมควรที่จะอัพดีกว่ากัน ส่วนในของเก็บสะสมนะครับ เราก็เลือกสัตว์เลี้ยงนะครับว่ามาส่ง เราก็ส่งตัวไหนก็ได้ที่เราอยากได้มาอัพนะ ส่วนพระก็หาอันนี้กับหานี้ มันจะอัพอุปกรณ์ฝั่งด้านซ้ายพวกประดับพวกอาวุธ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอุปกรณ์ฝั่งขวาแบบรองเท้า มัฟแล้วก็เสื้อ ส่วนถ้าเกิดเป็นของเมืองมอลล็อกกับเมืองอาบาตาแล้วจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นอีกค่าหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมไปคลิกให้ดู นั่นก็คือใช้วัตถุดิบต่างกันครับ ส่วนไอ้ปลานี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะหาปลานี้ปุ๊บ เราต้องผ่านการ Enchant Level มาก่อน Enchant Level คืออะไรก็คือการ Enchant Level เนี่ยที่ผม Enchant เป็น Level ร้อยเนี่ย อันนี้คือ Enchant Level นะครับ Enchant Level ก็สามารถส่งโดยการไล่ล่านะครับ มันก็จะได้ปลาพวกเนี้ย แรกๆเราก็ส่งเป็นปะการังกับหอยสังก่อน ที่มาอัพนะ อันนี้สำหรับอาชีพผมนะ ส่วนอาชีพของคนอื่นก็จะเป็นปูเป็นอะไรเงี้ย เนี่ยพอเราส่ง Enchant ปุ๊บไล่ล่าไปได้ไหมเนี่ยส่งไล่ล่าไป เราก็สามารถมันก็จะได้ไอตัวนี้ที่เอาไว้รวมของ Enchant of Mail ก็เข้าใจนะ ก็คือเหมือนว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณทำ Enchant Level ส่วนอีกอาทิตย์หนึ่งมาทำ Enchant of Mail หรือว่าไล่ทำ Enchant Level ไปก่อนเลยก็ได้ ให้ถึงร้อยนะถ้าเกิดเราทำถึงเก้าสิบอ่ะ มันก็จะเป็นอีกค่าหนึ่ง มันจะมีเลเวลแบบว่าปลุกพลังบอกอยู่ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆตีถึง เก้าสิบ มันก็จะมาอีกขั้นหนึ่ง พอตีมาถึงร้อยปุ๊บก็อีกขั้นหนึ่ง อันนี้ ผมข้ามร้อยมาแล้ว ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่ง อันนี้ทำให้ได้ทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบ รวมทั้งหมด เราก็ตีอย่างละ สิบ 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 เราก็จะปลุกพลังเพิ่มมาอีก อันนี้ก็ถือว่าเป็น enchant ที่ดีนะ แต่ สิ่งที่ดีที่สุดผมว่านี่เลย แรกๆอ่ะ เพื่อนๆยัง craft เป็นเลเวลสามไม่ได้ใช่ไหม ก็มาส่งที่ พรก่อน ทำไหมนี่ ออฟแมวที่พรไปก่อน เนี่ย เลเวลเก้า เลเวลสิบ เลเวลเก้า เนี่ย อัดแค่สามชนิดนี้ไปก่อน เดี๋ยวส่วน เมืองอวตารเนี่ย ค่อยมาอัด ไอ้พวกอาวุธหลักๆ เนี่ย เห็นไหมครับ เลเวลสอง เลเวลสอง เลเวลหนึ่ง อินโคตรเยอะเลย แต่ถ้าเกิดเป็น พอนทาร่านะครับ เนี่ย เลเวลแรก อินแค่เจ็ดเองนะ อ่า เพื่อนๆคิดว่าสมควรที่จะอัพเมืองไหนกัน ก็ลงทุนไปเลยครับ อัพหนักๆไปเลย ก็พยายามแรกๆก็เอาเป็นเลเวลของพรไว้ก่อน มาอัพไอ้สามชิ้นเนี้ย ให้จนกว่าเราจะ craft นะครับ craft ได้ เป็นเลเวลสี่เนี่ย มันจะมีแต้มตรงนี้บอก มันถึงจะปลดเป็นเลเวลสามตรงนี้ ก็ใช้แต้มรู้สึกว่าจะ หกพันหรือเปล่านะ หรือ สี่พัน กว่ามั้ง ที่ปลดเป็นช่องไอเทมสามอ่ะ เออ แล้วเราก็จะมีให้ craft พวกเนี้ย เนี่ย อุปกรณ์แล้วแต่อุปกรณ์ก็ไม่เหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ไปสามารถไปแบบว่า ถ่ายทอดแบบว่าสลับสลับอุปกรณ์กันกันไป ก็เนี่ยง่ายๆเลย ถ้าผมตี เนี่ยเลเวลเก้าเลือดสี่พันนะ ถ้าผมผมไปตีอาบาต้า เลเวลหนึ่งก็ได้เลือดห้าพันสองนะยังคุ้มเลย แต่ว่ามันจะหาแร่ต่างกันนะครับ แต่ก็ผมคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ผมว่าอันนี้คือดีกว่า ถึงจะหาแร่ยากก็จริง ส่วน วิธีหาแร่ ให้เข้ามาดูตรงนี้ครับ อัลบั้ม แล้วเข้ามาที่สัตว์เลี้ยง แล้วก็ดูทั่วไป ให้เราคลิกดูนะครับว่า เราต้องการที่จะส่งอันไหน ให้เรามาดูสัตว์ เพราะว่าที่จับเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะมีแหละ อ่ะ อย่างวัว ผมจะหาไอ้ตัวใบไม้สีเงินนะ เนี่ย มันก็ อยู่ที่วัว หรือไม่ก็ถ้าเกิดตัวไหน แบบว่าที่มันสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนอย่างเงี้ยเป็นสองอันแล้วเราก็สามารถ ไปที่ ร้านนั้นเนี่ยเปลี่ยนไอเทมสัตว์เลี้ยงนะ ที่ส่งสัตว์เลี้ยงอ่ะ อ่ะ อย่างงูเนี่ย มันก็จะมีไอที่ผมต้องการส่งเนี่ยสองชิ้นเลย แต่ว่ามันจะสุ่มนะ ว่าเราจับได้ปุ๊บมันจะสุ่มเป็นอันไหนอันไหน แล้วแต่ที่เราจับมา ผมก็มีสัตว์เลี้ยงที่เอาไว้ส่งอยู่ ส่วนไอ enchant ล่าสุดเหมือนว่าผมจะมีแค่ วัวตัวเดียวมั้ง ส่วนงูมันเป็นอีกแบบหนึ่งอะ อ่า มันเป็นปลา มันมีงูสองชนิดอะ มีงูดำกับงูนี้นะ ส่วนวัวก็เนี่ย แต่ค่าอัพโหลดน้อยไปหน่อย เดี๋ยวผมว่าจะไปหาจับใหม่แล้วก็เอามาเพิ่มนะครับ เอามาอัพเนี่ย ผมก็ เราพยายามเลย ส่งไปทั้งอาทิตย์อะ เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเก็บของเนี่ย ผมก็สะสมนะ เนี่ยอันนี้คือผมสะสมทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ เดี๋ยวยังไงมันได้ใช้อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาออกมาปุ๊บ เราก็เอามาคราฟได้ แต่ว่ามันใช้แต้มคราฟเลยนะ ผมก็อยากส่งให้มันหมดก่อน ไอ้แต้มให้แต้ม แต้มส่งสัตว์ให้มันหมดก่อนแล้วค่อยมาคราฟที่หลังนะ เราจะได้รู้ว่ามีเท่าไหร่ แต่อันนี้ได้แค่สิบชิ้นเอง สิบชิ้นก็ตีได้ประมาณสองทีหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดตีอาวุธได้น่าจะทีเดียวนะ ก็อยากให้เพื่อนๆมา ทำที่เมืองอวตารเลย อันแรกก็กัก กักทำพรอ่ะ ให้ ให้มันปลดล็อกจนกว่าอมตะจะปลด แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดรู้สึกว่า มีอัปเดตใหม่จะเป็น วันที่หกหรือเปล่าที่เห็นเขาจะเอาเลเวลเพิ่มกับเมืองใหม่มานะ อันนี้คือยังไม่ยังไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ เห็นเขา ว่ากันอยู่ แต่เหมือนจะมานะ รู้สึกว่าจะมีเมืองพายอนนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมี Enchant ของพายอนหรือเปล่า เดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตอีกที วันนี้ก็เอา เรื่องราวดีๆมาฝากแค่นี้ก่อน บอกเลยว่า มันแรงขึ้นเยอะเทียบกับเลเวลหนึ่งอ่ะ เนี่ย M Attack สองร้อยแปดสิบ อันนี้คือ ของพอนทล่า ของมอลล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ส่วนของ นี่นะครับ อมตะสองร้อยแปดสิบ เลย อันนี้มันเป็นเลเวลสองแล้ว เดี๋ยวลองคลิกที่เลเวลหนึ่ง เนี่ย ก็สองร้อยหกสิบ ถือว่า เยอะกว่ากันเยอะเลย เนี่ย ขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะ ของมอลล็อกอะ แต่มันก็ใช้หิน เปลืองเพิ่มขึ้น แต่ว่าประสิทธิภาพคุ้มค่า สมมติว่า มอลล็อก ใช้สี่อัน แต่อันนี้ใช้หกอัน แต่ถ้าเกิดเปิดได้ เยอะกว่ามอลล็อกเท่าตัว แต่ใช้หินน้อยกว่า ความคุ้มก็คุ้มกว่า ก็มีประมาณนี้ครับ กับเรื่องราวกับการ Enchant นะครับ ออฟแมว ส่วนใน Enchant Level ก็ขอให้ทำกันเรื่อยๆ อย่างน้อย อย่างน้อยไม่ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณทำเป็นเซตก็ได้ ให้มันครบเซตอะ เซตละร้อยต่อไปร้อยสิบ แล้วก็ทำร้อยสิบต่อไปร้อยยี่ แล้วก็ทำร้อยยี่ คือตีให้มันครบทุกตัว ไม่ต้องทำทีละอย่างนะครับ ถ้าทำทีละอย่างไอ้พวกพลัง สมบัติของปลุกพลังน่ะมันจะไม่ได้นะครับ ไอ้ส่วนพวกการ์ดก็น่าจะใส่กันได้แล้วล่ะ อาชีพใครอาชีพมันนะครับ ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการ Enchant Level เมืองอวตารนะครับ ส่วนพอนทาร่าน่าจะแบบว่าทำทำแค่ปลด skill ผ่านพอ ให้เราหลอมได้เท่านั้นแหละ ก็มีประมาณนี้ครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
Fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only